สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับ หนูปุยอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะเสียงแหบๆหน่อยเพราะ เป็นภูมิแพ้นะคะ นี่ค่ะวันนี้ก็นี่ เป็นเมนูอาหารง่ายๆนะคะแต่ว่ามัน ไม่ได้ทำให้ดูนะคะเพราะว่ารุ่นเวลา รีบๆค่ะรีบๆวันนี้ไม่ค่อยมีเวลาวันนี้ งานเยอะมากค่ะ ต้องรีบทำให้เสร็จ แล้วก็รีบไป ซื้อของนะคะ ก็เลยทำไว้แล้วก็นี่ค่ะมา มาดู กับข้าวกันนะคะว่าเป็นอะไรนี่เนาะ นี่ค่ะเป็น เป็นกุ้งค่ะกุ้งผัดไข่ใส่เส้นบุกนะคะแล้วก็เราก็จะมีนี่ค่ะ ผักสลัดกินกับนะคะแล้วก็มีน้ำสลัดนี่ค่ะสลัดก็มีผักกาด แก้วแล้วก็นะ ข้าวโพดมะเขือเทศนะคะ น้ำสลัดนี่ก็เป็นสำเร็จรูปค่ะเราไม่ต้องเอาอะไรมากมายเอาแค่นี้นะคะวันนี้ก็ จะ กิน กันแค่นี้นะคะเพราะว่า ง่ายๆสบายๆเบาท้องค่ะ พร้อมแต่ว่าก็พร้อมที่จะ ทำงานนะคะนี่ เห็นไหมน่าทานไหมเอ่ยค่ะ ไม่มีอะไรมากมายทำง่ายๆ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปของ หนูปุยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อชมคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ